มา วัดที่จะขุดหลุมกันนะคะ ขุดหลุมสร้างรู อะไรเขาเรียกอะไรนะเมรุ
ดึงให้มันเข้ามาเลย
เมรุที่เผาศพนะคะ ที่เผา ที่ของเราเขามอบให้นะคะ เขาถวายก็ถวายนิดหน่อยนะคะเราก็ถวายเงินนิดหน่อยเองนะคะก็มีใจ ทุกคนมาช่วยกันขุดหลุม นะคะสร้างเมรุ
เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์
วันแห่งประวัติศาสตร์ของชาตการนะคะ ที่เรารวมกันเป็นพลัง
สถานการณ์ จะมีเมรุเผาศพของคริสเตียนแล้ว
ใช่เราจะมีและเพื่อชาตการเราไม่ต้องไป เอาไปอาศัยที่วัดอีกต่อไป <laughs> ใช่ไหม
เอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ
ขอบคุณพระเจ้า ที่
ครับ
ต้องอ้อมเสาอ้อมต้นนู้น
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโค้งแล้ว
มาแล้วยัง
ก็กำลังวัด เขตพื้นที่กันนะคะ ก็เห็นว่า นะคะ พี่น้องช่วยกันผู้สวนั่งรอเลยนะคะสวอายุ60ขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะคอยขุดหลุม สาวๆกำลังจะตามมาทีหลังนะคะ50 40 50 อัพกำลังตามมาค่ะตอนนี้ป้าไหมกับ
แต่ว่าต้องเอาเชือกมาต่อก่อน
อาจารย์นุ้ย อาจารย์เสวยอาจารย์ไพบูลย์แล้วก็ทีมงานอีกหลายท่าน นะคะได้ในป่ายาง ที่บ้านเขาเรียกว่าบ้านชุมแสงนะคะที่นี่ บ้านชุมแสงแล้วก็ บ้านชุมแสงเนาะที่นี่เนาะ
แสดงว่าสองกิ่งนี่เป็นของเราใช่ไหมตัดเอาเลย <laughs>
<laughs>
เราจะไม่ขาดให้เกิน
ขอบคุณพระเจ้านะคะเรา
เราตัดเอาไว้เลย
จะได้สร้างเมรุ
สองกิ่งนั้น
ที่เผาศพคริสเตียนของเราอำเภอชาตการเราไม่ต้องไปง้อที่วัดแล้ว
แต่นู้นนะครับ
ไม่ได้ไม่ง้อนะคะเขาไม่ให้เราเผา นะคะแต่เราก็มีของเราเอง เราช่วยกัน
ขุดหลัก
อาจารย์ธรรมศักดิ์กำลังเล็งนะคะ
ตอบพูดมาเลย
เล็งที่เสา นะคะตอนนี้ป้าไหมก็ เดินถ่ายรูปเดินอัดวิดีโอ เพื่อให้พี่น้องรู้ว่า เราทำอะไรกันนะคะวันนี้เราจะมาขุด ทำ ที่พัก เมื่อเวลาเรามาเผา นะคะเราก็จะมีที่พักที่อาศัย ศาลาเขาเรียกว่าศาลานะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เอเมนนะคะ